นักเลงขาหลังนะคะ วันนี้พามาดูรถถังนะคะ นักเลงขาหลัง ขาหนาแล้วก็ใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ อาหารช่วงเย็นนะคะ ดูโจ <laughs> โจอยู่ทุกที่นะคะ โจ โจอยู่ทุกที่จริงๆ ไปตรงไหนก็เจอโจนะคะ เจอทุกที่ อาหารรอบเย็นนะคะ แล้วก็จะมีช่วง ค่ำๆนะคะ ช่วงก่อนนอนนะคะ อีกหนึ่งรอบ ดีเซลนะคะ ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลยนะคะ อ่าถัดมาก็จะเป็น สายฟ้านะคะ ถัดไปก็จะเป็น รถถังนะคะ รถถังนักเลงขาหลังนะคะ ขาใหญ่ๆนะคะ <laughs> บันท้าย อวบๆนะคะ รถถังนี่เอง ขาใหญ่แล้วก็หนานะคะ หนามากๆ หนากว่าตัวอื่นเยอะเลยนะคะ หนาแล้วก็จะดูเหมือนไม่ค่อยสูงนะคะ ดูเหมือนเตี้ยไปเลย ช่วงกลางคืนนะคะ ที่เรา ไลฟ์นะคะ ถ้าถ้าได้ยินเสียงตึงๆนะคะ ก็คือ จะเป็น รถถังนะคะ รถถังเองนะคะ เสียงนั้น ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเป็นตัวไหน รถถังนะคะ เสียงเตะคอกนะคะ เตะไม้กัน ฝั่งนี้นะคะ ไม้กันที่เขา เตะนะคะเตะทุกวัน ช่วงกลางคืนนะคะอ่าปกติจะเป็น เป็นล็อกเป็นล็อกนะคะมีทุกล็อกเลยกั้น เป็นช่องเป็นช่องนะคะให้น้องๆอยู่ อันนี้ก็คือหลุดนะคะหลุดหมดแล้ว หลุดแบบนี้นะคะหลุดไปทั้งแผงเลย หลุดแบบนี้ปกติเหล็กนี้จะเชื่อม จะอยู่ตรงนี้นะคะจะจะติดอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือ หลุดนะคะหลุดออก ฝั่งนี้ก็จะมีน็อตนะคะมีน็อต หลุดหมดนะคะ หลุดหมดเลย เตะสายฟ้านะคะ <laughs> เตะสายฟ้า หลุดทั้งแผงนะคะน็อตหลุดหมด เหลือแค่ อ่าแค่ข้างบนนะคะที่ยังยังอยู่นะคะแค่นั้นเอง ฝีมือรถถังนะคะ รถถังนักเลงขาหลังนี่เอง ขาใหญ่แล้วก็หนานะคะหนามากๆหนากว่าตัวอื่นเยอะนะคะ ไปก็จะเป็นเปเล่นะคะตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ดื้อแต่เริ่มมีทะเลาะกันบ้างแล้วนะคะกับมาร์กนะคะ อันนี้จะเป็นมาร์ก ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวนะคะรอบเย็นนะคะ รอบเย็นๆแล้วก็จะมีช่วงค่ำๆนะคะค่ำๆแล้วก็ก่อนนอนนะคะให้น้องๆ อันนี้ก็จะเป็น สมรักนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ของหมูยองนะคะที่เขาเคยอยู่ ตอนนี้ก็ยังว่างเปล่านะคะ ก็ยังว่างอยู่นะคะคุณปู่เอาอาหารมาให้น้องๆนะคะก็เลย เอามาไว้ตรงนี้นะคะตรงที่หมูยองเคยอยู่ ถัดไปก็จะเป็นมณีแดงนะคะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะตัวเท่าเพื่อนๆนะคะ ตัวเท่าเพื่อนๆนะคะ เท่าเพื่อนๆแล้ว กินเก่งขึ้นนะคะดูดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เสียงยังเงียบนะคะเพราะว่ายังมีอาหารอยู่คอยดูอาหารหมดนะคะ คอยดูอาหารหมดนะคะจะได้ยินเสียงรถถังนะคะ ได้ยินเสียงรถถังเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ